เป็นหัวตัวสองครับ เหยียบหัวชูสองครับตบมือดังๆ
ไม่ปล่อยป่ะ
โอ้โห ปรบมือดังๆครับแหมนานๆจะได้เห็นเสียบคาหัวแบบนี้
แม่ไปตุกเมื่อไหร่ 5 2 0 1 บาน 3
บานคู่ครับแบบนี้ ภาพสวยๆงามๆใครถ่ายเดี๋ยวไปแชร์กันครับ ให้ทั่วประเทศเขารู้ วัดตะโนจัดยิ่งใหญ่ ลูกชัยมงคลไม่ต้องรีบ จัดเต็มอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณพี่น้องครับอยู่เป็นกำลังใจกันนะครับในการประจำปีของวัดตะโน ขอบคุณครับกับเสียงตบมือเป็นกำลังใจครับแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านค้าเนี่ย ถ้าเผื่อว่าร้านของท่านเนี่ย กีดขวางการจราจรก็ขอให้ช่วยเก็บแล้วก็หลบหน่อย
ครับผม
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีขบวนแห่เข้ามาตอนประมาณเวลาบ่าย
ครับผม
นะ เดี๋ยวก็ร้านค้าของท่านตั้ง ลุกล้ำมาในถนนก็จะทำให้ ขบวนแห่ไม่ได้รับความเรียบร้อย
ได้
นะก็เจริญพรท่านทางร้านค้าด้วยนะ
ใจเย็นๆครับ
นิ่ม
ขอบคุณครับไปมวยด้วยเบอร์3ลูกชายด้วย
หกเลยแม่งตัวสองมาสำคัญเลยตัวสองตัวสามนะ ไอเด้งแม่งให้เด้งมันดีๆมันไปอยู่คณะอื่นเขาเอ้ยเกินกว่านี้อีก พูดถึงนะถ้ามันแบบไม่อยู่ตาไม่คิดถึงว่าตาถ้าเกิดมันไม่เอาใครเป็นคนที่เอาตัวรอดอ่ะ
ขอบคุณครับปรบมือให้กับลูกชัยมงคล
แบบว่าคือเหมือนว่าตามันหมดแล้วอ่ะ เย้
ถึงบานนะครับได้ เรียนเจนครับ
เขาขึ้นมา
ไปตัวสามตบมือดังๆครับโอ้โห
5-6 โล
เรียนเจนครับ
สองตัวสองสองอ่ะ
ขอบคุณครับกับ